การบันทึกบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่ม รายการที่เกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องลงบันทึกบัญชีเป็นรายการสินทรัพย์ และหนี้สินของกิจการ ตามที่อยู่ในข้างไหนนะคะ ถ้าเป็นสินทรัพย์แปลว่าเป็นภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อหรือเป็นลูกหนี้นะคะ ถ้าเกิดภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ เราเรียกเจ้าหนี้ค่ะ เราเรียกเจ้าหนี้นะคะ ถือเป็น หนี้ สินของกิจการ การบันทึกบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่ม คิดตามหลักความเป็นจริงนะคะ ในการทำธุรกิจของเรา เรามีตั้งแต่ซื้อของมา แล้วขายของออกไปนะคะ ฐานภาษีของการซื้อกับฐานภาษีของการขายต้องไม่เท่ากัน ต้องไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกตินะคะ การบันทึกบัญชีล่ะ เวลาซื้อขายสินค้าค่ะ อาจารย์เดบิต ซื้อเครดิตสินค้านะคะ อาจารย์เครดิตภาษีซื้อค่ะ อาจารย์มีภาษีซื้อนะคะยกตัวอย่างนะคะ อาจารย์มีการซื้อสินค้า สินค้าของอาจารย์ราคา100ค่ะ สินค้าของอาจารย์ราคา100นะคะ อาจารย์มีภาษีซื้อ7บาทร้อยละ7เนาะ อาจารย์จ่ายเงิน107ค่ะ การส่งคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม การส่งคืนสินค้าและก็ได้รับส่วนลดเนื่องจากการขายนะคะ สมมุติว่าสินค้าล็อตเนี้ยที่เราซื้อมา ปรากฏว่า มันมีการอาจจะชำรุดเสียหายหรือเราได้รับส่วนลดนะคะ อาจารย์ก็ เจ้าหนี้ลดลง ถ้าเกิดเขาคืนเงินเราก็ได้เงินคืน ภาษีซื้อก็7เหมือนเดิมค่ะ สินค้าส่งคืนและส่วนลดราคาทุนนะคะ สินค้าเราจะบันทึกที่ราคาทุนนะคะ จำได้ไหม ราคาทุนคืออะไร ราคาทุนคือราคาที่ได้มานะคะ ที่ซื้อมานะคะ บวกค่าขนส่งขาเข้า บวกด้วยอะไรคะ ค่าจ่ายที่ทำให้สินทรัพย์นั้นมันพร้อมใช้งานหรือพร้อมขายนะคะ การขายสินค้าในชีวิตจริงเราไม่ขายเท่าทุนแน่นอน ถูกไหมคะ เราซื้อมา100เราต้องขาย200ค่ะ อาจารย์บอกอาจารย์ขายสินค้าเนี่ยที่ราคา200นะคะ ในราคา 200 อาจารย์มีภาษีขายเท่าไหร่คะ ภาษีขาย 14 บาทถูกไหมคะ คือ 7 คูณด้วยร้อยละ 7 คูณด้วย 200 อาจารย์ต้องได้เงินจากลูกค้าคือ 214 บาทนะคะ การบันทึกภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สินค้ารับคืน เมื่อมีส่งคืนก็ต้องมีรับคืนถูกไหมคะ มีส่งคืนมีรับคืนคืออะไร ปรากฏว่าเราขายสินค้าให้ลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าไม่พอใจค่ะ ลูกค้าบอกขอส่งคืนแล้วกัน ส่งคืนสมมุติ 200 เมื่อกี้ อาจารย์ก็ คืนมา 14 บาท อาจารย์มีสินค้านะคะ 200 อาจารย์อาจจะได้เงิน หรือ อาจารย์อาจจะลด ลูกหนี้ หรืออาจารย์อาจจะต้องเสียเงินคืนเขาไป นะคะ ปิดบัญชีภาษีต้นเดือน ภาษีสิ้นเดือนนะคะ ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อเราเรียกภาษีมูลค่าเพิ่ม รอนำส่ง รอนำส่งแปลว่าสรรพากรเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้คะ สรรพากรเป็นเจ้าหนี้ อาจารย์เดบิตภาษีขาย เครดิตภาษีซื้อ ผลต่างคือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้าภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อ ผลต่างก็จะเป็นไงคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้คืออะไรคะ ลูกหนี้ กรม สรรพากร ลูกหนี้กรมสรรพากรแปลว่าอะไรคะ เราสามารถขอคืน ได้ เราสามารถขอคืนได้นะคะ กิจการไม่เปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อนำส่งและขอคืน อาจจะบันทึกภาษีมูลค่าเพิ่มเพียงบัญชีเดียว ไม่ต้องเขียนว่าเป็นซื้อเป็นขายนะคะ แล้วก็หายอดคงเหลือสุทธิ ปรับปรุงบัญชีในสินทรัพย์ บัญชีสินทรัพย์นะคะ กรณีมีการนำส่งนะคะนำส่ง อันนี้ภาษีขายลบภาษีซื้อทุกคนรู้แล้วว่าเท่ากับภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้า A คือภาษีขายนะคะ ภาษีขาย ข้อ B คือภาษีซื้อ นะคะ กรณีรับคืนภาษี รับคืนภาษีเราก็เดบิตลูกหนี้หรือเงินสดนะคะ โดยปกติรับคืนมักจะคืนเป็นเงินสด เครดิตภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ การขอเครดิตภาษีนะคะ เพื่อใช้ในเดือนต่อไป เราก็จะมีการปิด ภาษีซื้อและภาษีขายค่ะ ถ้าใช้ในเดือนถัดไปก็ค่อยไปยกยอดทำแบบเดิมใหม่ ทำแบบเดิมใหม่ ตัวอย่างนะคะ ในเดือนมกราคมบมจ.ดาวเหนือซื้อสินค้าเป็นเงิน1ล้านบาทค่ะกิจการขายได้3ล้าน แน่นอนซื้อต้องถูกกว่าขายถูกไหมคะกิจการถึงจะมีกำไร กิจการบันทึกบัญชีรายการเหล่านี้อยู่ในระบบสินค้าคงเหลือค่ะอาจารย์เดบิตซื้อนะคะ ทำไมถึงคิดตั้งล้านหนึ่งซื้อเพราะเราบอกเราซื้อล้านหนึ่งกิจการขายได้3 ล้านอันนั้นเอาไว้คิดตอน step ภาษีขายค่ะเดบิต ภาษีซื้อภาษีซื้อแล้วก็เครดิตเงินสดนะคะ ต่อไปขาขายเราจ่ายเงินเห็นไหมคะอาจารย์จริงๆราคาขายแค่3ล้านนะทำไมเราจ่ายเงินเยอะกว่าเดิมก็เยอะกว่าเดิมสิเพราะมันมีภาษีขายด้วยนะคะ การคำนวณภาษีที่ต้องชำระก็จะคำนวณที่ยอดสุทธิภาษีขายลบภาษีซื้อค่ะ การบันทึกโอนปิดบัญชีภาษีขายลบภาษีซื้อเราก็จะปิดบัญชีไปที่ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะภาษีขายธรรมชาติอยู่ด้านเครดิตอยู่ด้านเดียวกับการขายเนาะเราต้องการปิดมันเราก็เดบิตมันทิ้งซะเป็นศูนย์ ภาษีซื้อก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ผลต่างจะกลายกลับมาเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มแทน นะคะยกตัวอย่างข้อ 5 การบันทึกการชำระภาษีมูลค่าเพิ่มให้กรมสรรพากร อาจารย์รู้ละผลต่างภาษีซื้อภาษีขายเป็นเท่าไหร่อาจารย์ก็เอาภาษีขายลบภาษีซื้อค่ะได้ยอด 140,000 ใช่ไหมคะอาจารย์เดบิตภาษีมูลค่าเพิ่มอาจารย์เครดิตเจ้าหนี้กรมสรรพากรค่ะล้างทิ้งนะคะ อาจารย์เดบิตเจ้าหนี้กรมสรรพากร 140,000 อาจารย์เครดิตเงินสดค่ะ อาจารย์เดบิตภาษีมูลค่าเพิ่ม 140,000 อาจารย์เครดิตเงินสดค่ะ นะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะบมจ.ดาวเหนือในเดือนมกราเนี่ยซื้อสินค้ามา2ล้านกิจการขายได้แค่ล้านเดียวเราเดาได้ไหมคะครั้งนี้เราจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้คะสรรพากรเป็นอะไรกับเราสรรพากรเป็นอะไรคะ ไหนดูสิ2ล้านขายจริงได้ล้านหนึ่ง ภาษีขายต้องมากกว่าภาษีซื้อถูกไหม เพราะฉะนั้นสรรพากรเป็นอะไรคะ เราดูนะคะ บันทึกรายได้อาจารย์เดบิตเงินสดเครดิตขายภาษีขายบันทึก ภาษีขายลบภาษีซื้อค่ะได้ยอดติดลบ 70,000 ติดลบ 70,000 แปลว่าเราจะสามารถขอคืนได้นะคะจากกรมสรรพากร บันทึกการขอคืนเวลาขอคืนทำยังไง อาจารย์เดบิตลูกหนี้กรมสรรพากรเครดิตภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาเราไปขอคืนค่ะ ขอคืนนะคะอาจารย์เดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้กรมสรรพากรค่ะ อาจารย์เดบิตเงินสดเครดิตภาษีมูลค่าเพิ่มได้นะคะ ลองมาดูโจทย์อีกสักตัวสินะคะ นักศึกษามาดูนะคะตัวอย่างนะคะการบันทึกบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มรายการ2เดือน 2 เดือนต่อเนื่องนะคะเราลองมาดูรายการค้าของกิจการนะคะมีการขาย และให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยบันทึกบัญชีสินค้าระบบสิ้นงวดค่ะจำได้ไหมเรียนธุรกิจพาณิชยกรรมมาแล้วถูกไหมคะระบบ periodic นะคะบริษัทจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% รายการค้าเป็นมูลค่าที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มต้นงวดกิจการมีภาษีมูลค่าเพิ่มรอนำส่ง อันนี้คือยกมานะคะยกมา ในโจทย์ข้อนี้จะไม่ลงรายการภาษีเงินได้หักณที่จ่าย เรามาดูโจทย์ตัวอย่างค่ะ มีนาคม วันที่ 2 ซื้อสินค้าเป็นเงินสด ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% วันที่ 4 ซื้อสินค้าเป็นเงินสดไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มโดยปกติมันก็จะสลับกันไปนะคะกิจการอาจจะมีการซื้อที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มบางครั้งไม่มีก็ได้นะคะไล่ไปทีละข้อนะลูกแล้วเราก็มาดูทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ ลองมาดูวิธีการบันทึกบัญชีสินะคะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือข้อ1ข้อ1คืออะไร นะคะ ไล่ไปทีละวัน ข้อ 1 วันที่ 2 นะคะ กิจการซื้อมีภาษีมูลค่าเพิ่ม อาจารย์เดบิตซื้อถูกไหมคะเพราะเป็นธุรกิจ periodic หรือระบบสินค้าแบบสิ้นงวดนะคะอาจารย์เดบิตซื้อ 275,000 ภาษีซื้อ 7% ของ 270,000 ค่ะแล้วก็เครดิตเงินสดเพราะเขาบอกว่าซื้อเป็นเงินสดนะคะ วันที่ 4 ซื้อแต่ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะเดบิตซื้อเครดิตเงินสดปกติวันที่ 8 วัสดุสำนักงาน มีการซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสดวัสดุสำนักงานมีซื้อแล้วมีแวตด้วยค่ะเรามีภาษีซื้อนะคะ ต่อมาวันที่ 10 ค่าหนังสือพิมพ์ซื้อหนังสือพิมพ์เป็นเงินสด ซื้อหนังสือพิมพ์อยู่ในธุรกิจที่ไม่มีแวตถูกไหมคะพวกหนังสือวารสารตำราเรียนนะคะ วันที่ 12 ขายสินค้าเป็นเงินสด ขายสินค้าเป็นเงินสดอาจารย์ก็ได้เงินสดถูกไหมคะอาจารย์เครดิตขายค่ะขายจะบันทึกด้วยยอดที่ยังไม่รวมแวตแต่เงินที่เรียกเก็บจากลูกค้าเนี่ยค่ะเงินที่เรียกเก็บจากลูกค้าก้อนนี้ ต้องเป็นก้อนที่รวม VAT นะคะ อันนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าเรียกเก็บจากผู้บริโภค แล้วตัวกิจการถึงจะเอาเงิน 7,000 บาทเนี้ยไปนำส่งแทนลูกค้านะคะ เราเรียกภาษีขายค่ะ วันที่ 15 มีการจ่ายเงินของเดือนที่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เดือนที่แล้ว เรามีภาษียกมา 6,000 บาท ภาษียกมา 6,000 บาท เป็นเจ้าหนี้กรมสรรพากรค่ะ เราเดบิตภาษีมูลค่าเพิ่ม เราเครดิตเจ้าหนี้กรมสรรพากรนำส่ง ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะนำส่งแบบฟอร์มค่ะ แบบฟอร์มที่ว่าคืออะไรคะ แบบฟอร์มพพ30จำได้ไหมคะ กลับไปดูแบบฟอร์มในสไลด์ก่อนหน้านะคะ ต่อมาวันที่ 15 เราจ่ายเงินค่ะนำส่งแบบฟอร์มปุ๊บ จ่ายเงินด้วยค่ะเดบิตล้างเจ้าหนี้กรมสรรพากร เครดิตเงินสดค่ะ วันที่ 16 นะคะ กิจการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ขายเป็นเงินเชื่อก็มี VAT ได้นะคะ VAT ไม่เกี่ยวกันว่าจะเป็นขายสดขายเชื่อนะคะ เราเก็บเงินจากลูกค้าเห็นไหมคะ เราเรียกว่าลูกหนี้การค้าเรายังไม่ได้เงินนะคะ เราขายที่ยอด 150,000 ค่ะ แล้วก็มีภาษีขาย 7% ของ 150,000 วันที่ 18 เราบอกว่ากิจการที่เราซื้อมาของที่เราซื้อมาเนี่ย เราขอส่งคืนค่ะ เราส่งคืนเพราะว่าอาจจะเป็นของชำรุดเสียหายหรือใดๆ แต่ซัพพลายเออร์เราหรือคนขายของให้เราบอกว่าลดให้ละกันของไม่ต้องคืนมาก็ได้ เขาก็เลยลดเป็นเงินค่ะ อาจารย์เดบิตเงินสดนะคะ อาจารย์เครดิตสินค้าส่งคืนและส่วนลด สินค้าจะต้องคิดด้วยมูลค่าที่ก่อน VAT นะคะ ไม่รวม VAT แล้วเราก็เครดิตภาษีซื้อค่ะ เราได้เงินสดคืนมาในราคารวม VAT นะคะ วันที่ 20 มีลูกหนี้บริการนะคะ รายได้ค่าบริการเราเรียกเก็บแล้วนะคะ เรามีภาษีขายที่ยังไม่ครบกำหนดนะคะ ภาษีขายเกิดขึ้นนะคะ เราให้บริการมีลูกหนี้ วันที่ 28 ค่าทำความสะอาด คราวนี้เราได้รับใบแจ้งหนี้ค่ะ เราไปจ้างถูกไหมคะ เราก็เหมือนการซื้อสินค้าค่ะ เราไปจ้าง แต่เปลี่ยนจากสินค้าเป็นบริการ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์มีค่าทำความสะอาดนะคะ 2,500 ถือเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ มีภาษีซื้อที่ยังไม่ครบกำหนด แล้วก็มีเจ้าหนี้อื่นค่ะ วันที่ 31 มาหาภาษีขายและภาษีซื้อค่ะ ว่ามีกี่ครั้งในรอบเดือนนี้ ภาษีขายทั้งหมดนะคะ มี 7,000 กับ 15,000 นะคะ แล้วก็ภาษีซื้อ 19,250 บวก 280 ลบด้วย 1,750 เอามาบวกมาลบให้หมดนะคะ มีสินค้าส่งคืนรับคืน จะต้องเอามาหักกลบลบกันให้หมด ผลต่างครั้งนี้เป็นยังไงคะ อยู่ด้านไหนเอ่ย ผลต่างครั้งนี้ เป็นด้านไหน ภาษีขาย เป็นไงคะ น้อยกว่าภาษีซื้อ ผลต่างอยู่ด้านเดบิต ผลต่างอยู่ด้านเดบิต เป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้คะ เป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้กรมสรรพากร ผลต่างอยู่ด้านเดบิต 280 ผลต่างด้านเดบิต เป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้กรมสรรพากรคะ เป็นลูกหนี้กรมสรรพากรถูกไหมคะ ตัวนี้ผลต่างนะคะ เป็น ลูกหนี้ กรม สรรพากรนะคะอ่ะเรามาดูต่อไปนะคะ เดือนต่อไปค่ะ เดือนต่อไปเมษาสิ้นมีนาแล้วนะ ยังไม่ถึงวันนำส่ง เราจะนำส่งภายใน 15 วัน นับถัดจากวันสิ้นเดือนนะคะ เมษายนวันที่ 2 เครื่องใช้สำนักงานก็ไปซื้อมาแล้วมีแวตค่ะ อาจารย์เดบิตเครื่องใช้สำนักงาน ภาษีซื้อและเงินสด วันที่ 4 เกิด ลูกหนี้ค่าบริการได้รับชำระเงินค่ะ ได้รับเงินจากการให้บริการวันที่ 20 มีนาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ล้างลูกหนี้ทิ้งถูกไหมคะ อาจารย์ได้เงินสดนะคะ อาจารย์มีภาษีขายเกิดขึ้นจริงค่ะ เกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ เขามาชำระเงินนะคะ วันที่ 6 นะคะ อาจารย์มีเจ้าหนี้ค่ะ เพราะอาจารย์ไปจ่ายชำระค่าบริการตามใบแจ้งหนี้ที่กำหนดนะคะ อาจารย์เดบิตเจ้าหนี้อื่น เครดิตเงินสดแล้วก็ภาษีซื้อค่ะ วันที่ 8 มีค่ารับรองนะคะ เดบิตค่ารับรอง เครดิตเงินสดจ่ายค่ารับรอง เผอิญว่าค่ารับรองนี้ดันเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ วันที่ 10 ค่ะ อาจารย์มีการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ซื้อเป็นเงินเชื่อแล้วซื้อกับผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เหมือนเดิม อาจารย์มีซื้อมีภาษีซื้อ ขออภัยนะคะ เจ้าหนี้การค้าหนูต้องเขียนล่นเข้ามาเป็นเครดิตนะคะ เป็นเครดิตไม่ใช่ชิดนี้นะคะ เครดิตต้องอยู่ด้านขวาไม่ใช่ชิดซ้ายนะคะ ต้องเป็นเครดิตแบบนี้นะคะ วันที่ 12 อาจารย์เดบิตเงินสดขาย แล้วก็เครดิตภาษีขาย เนื่องจากมีการขายสินค้าเป็นเงินสดค่ะ วันที่ 14 มีการส่งสินค้าคืนค่ะ การส่งสินค้าคืนทำให้เป็นยังไงคะ เจ้าหนี้การค้าของอาจารย์ลดลงถูกไหมคะ สินค้าที่ส่งคืน ต้องอยู่ด้านเครดิตนะคะ ต้องอยู่ด้านเดียวกันกับภาษีซื้อนะคะ เครดิตนะคะ ขยับร่นมาค่ะ ไฟล์มันอาจจะผิดเพี้ยนเนื่องจากเซฟเป็น PDF นะคะ อาจารย์เดบิตตัวนี้ถูกแล้ว ตัวเลขถูกนะคะ แต่ว่าเขียนผิด เว้นวรรคผิดนะคะ เดบิตเจ้าหนี้การค้า เครดิต สินค้าส่งคืนและส่วนลดภาษีซื้อนะคะ วันที่ 15 ถึงรอบถูกไหมคะ ถึงรอบจัดการเดือนที่แล้วก่อนค่ะ เดบิตลูกหนี้กรมสรรพากร มีการนำส่งนะคะ แล้วก็เครดิต ยื่นแบบนะคะ ยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นด้านเครดิตนะคะ มันร่นมานะคะ อันนี้เป็นด้านเครดิตถูกแล้วนะคะ ยื่นแบบภาษีนะคะ เมษายนวันที่ 20 นะคะ กิจการรับสินค้าที่ขายเป็นเงินสดนะคะ รับคืนสินค้า รับคืนสินค้าที่เคยขายอาจจะเกิดชำรุดเสียหายนะคะ มีการรับคืน อาจารย์ก็ ต้องคืนเงินสดเข้าไป คืนเงินสดเข้าไปนะคะ มีการรับสินค้าคืนกลับมา เราเรียกสินค้ารับคืนและส่วนลด และภาษีขายนะคะ วันที่ 25 มีการรับเช็ค จากสรรพากรคืนกลับมาค่ะ ตัวนี้ที่เราไปส่ง แล้วเราก็ได้รับเงินคืน สรรพากรทำงานรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวนี้เราคืนทางอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วได้รับเงินเร็วมาก วันที่ 27 ค่ะ บริษัทมีการตัดหนี้ศูนย์ แล้วก็กลับรายการภาษีขาย คำว่าหนี้ศูนย์แปลว่าอะไร ตอนมิดเทอมเราเรียนเรื่องรายการปรับปรุงแล้วถูกไหมคะ หนี้ศูนย์คืออะไรเอ่ย หนี้ศูนย์คือ เราเก็บเงินจากลูกหนี้ไม่ได้ค่ะ อาจารย์มีหนี้ศูนย์เกิดขึ้น เก็บเงินรายนี้ไม่ได้แล้ว หนี้ศูนย์ถือเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ในหมวด 5 นะคะ 5xx ไปเลยค่ะ อาจารย์เดบิตหนี้ศูนย์ ภาษีขาย เครดิตล้างลูกหนี้ทิ้งนะคะ วันที่ 30 เกิดเหตุการณ์คือ ภาษีขาย ภาษีซื้อต้องมีการสรุป แล้วก็หาผลต่างค่ะ ในครั้งนี้ภาษีขายธรรมชาติอยู่ด้านเครดิต เราต้องการปรับปรุง ให้เป็นศูนย์ เพื่อให้สุทธิแล้วอยู่ด้านเดียวนะคะ เราก็เลยเดบิตทิ้ง ภาษีซื้อเช่นเดียวกันค่ะ เราต้องการทำให้มันหายไป ธรรมชาติภาษีซื้ออยู่ด้านเดบิต พอเราจะนำส่งปุ๊บ เราเครดิตมันทิ้งค่ะ ผลต่างรอบนี้อยู่ด้านไหนลูก ผลต่างรอบนี้เกิดภาษีมูลค่าเพิ่ม อยู่ด้านเครดิต อยู่ด้านเครดิต เป็นอะไรคะ เจ้าหนี้หรือลูกหนี้กรมสรรพากรคะ เป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้กรมสรรพากรแปลว่า เราต้องนำส่งเงินถูกไหมคะเราต้องนำส่งเงินกรมสรรพากรนะคะ เรามาดูสมุดบัญชีแยกประเภทเราจะเห็นว่าในเดือนเมษายนเห็นไหมคะเรามีภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดจากการปิดบัญชีนะคะปิดบัญชีหาผลต่างระหว่างภาษีขายและภาษีซื้อแล้วก็วันที่15เราก็ยกไปตอนนี้คือเราจ่ายเงินเราได้คืนค่ะขออภัย ได้คืนยอดยกมาเราก็ไม่มีภาษีซื้อนะคะก็จะมีการปิดบัญชีภาษีซื้อคู่กับบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะในรายการปรับปรุงภาษีขายก็เช่นเดียวกันค่ะมีการปิดคู่กับบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเป็นเจ้าหนี้เนาะ อันนี้คือ ภาษีซื้ออันนี้คือภาษีขายนะคะภาษีขาย ทำเช่นเดียวกันค่ะมีการปิดปรับปรุง ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็จะเห็นว่าอ้าวมียอดยกไปยกมาสุทธิคือ 5,145 บาท นะคะเจ้าหนี้กรมสรรพากรเคยมียอดยกมา 6,000 นะคะพอเราชำระเราก็ต้องล้างทิ้งนะคะ เป็นยังไงคะนักศึกษาพอเข้าใจระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นไหมคะระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคะเป็นหน้าที่ของผู้บริโภคในการที่จะนำภาษีมูลค่าเพิ่มไปรวมกับค่าสินค้าและบริการส่วนหน้าที่ของผู้ประกอบการที่จดทะเบียนในภาษีมูลค่าเพิ่มคือหน้าที่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มแทนลูกค้าหรือผู้บริโภคนะคะวันนี้อาจารย์ปริชาติก็ขอจบการบรรยายเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาและทำความเข้าใจได้เพิ่มขึ้นวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ